เราเชื่อว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาหนึ่งเดียวเลยที่สามารถสร้าง community ได้ใหญ่มากๆ และมันสามารถเข้าถึงคนหลากหลายกลุ่มได้มากจริงๆ และที่สำคัญมันเป็น community ที่แบบมีความเหนียวแน่นแน่นแฟ้นอย่างที่อธิบายไม่ถูกเลยเนาะใครที่แบบชื่นชอบทีมไหนก็จะก่อให้เกิดเป็นแบบ community ใหญ่ขึ้นมาเลย แล้วก็เขาก็จะมีความแบบรักในสิ่งเดียวกันมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะเอ่อที่ Supersports เนี่ยค่ะให้ความสำคัญกับฟุตบอลกีฬาฟุตบอลนะคะ เราก็อยากจะส่งเสริม community ตรงนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือเราสรรหาสินค้ามาให้ครบทุกทีมนะคะ เพื่อที่จะเอ่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกท่านนะคะ ให้มีสินค้าเอ่อที่เพียบพร้อมที่สุด แต่นอกเหนือจากเรื่องสินค้าเนี่ยค่ะ อย่างกิจกรรมในวันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ Supersports อยากจะจัดทำขึ้นให้ต่อเนื่องมากที่สุดนะคะ คือการส่งมอบประสบการณ์ที่ดี การที่มี community เราให้แต่ละ community เนี่ยค่ะได้มีประสบการณ์ที่ Exclusive ได้มาเจอคนที่เราชื่นชอบ ได้มาเจอสินค้าที่เราชื่นชอบ หรือวันนี้ก็จะมีการชมแมตช์เนาะที่เอ่อให้เรามาอยู่ร่วมตัวกัน แล้วก็เอ่อดูแมตช์พร้อมๆกันมันน่าจะให้ประสบการณ์ที่เอ่อนอกเหนือจากประสบการณ์ปัจจุบันที่เราได้อยู่ ถ้าเราดูคนเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปที่ทำให้เกิดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็ยังคงจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อย่างต่อเนื่องอีกต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะอยากจะถือโอกาสขอบคุณ partner ทุกท่านนะคะ ที่มองเห็นแนวทางเดียวกันแล้วก็แล้วก็ให้การสนับสนุนเราอย่างดีเสมอมานะคะ แล้วก็คาดหวังว่าในอนาคตเราก็จะได้ร่วมงานกันอีกต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน enjoy กับงานในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้มีประสบการณ์ที่ดีกลับไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณวิยดาบุรณภากรนะคะที่มากล่าวเปิดงานของเราในวันนี้นะคะ